ณวินาทีนี้นะครับคงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเกมที่มาแรงและเป็นกระแสที่สุดในเวลานี้เนี่ยจะเป็นเกมไหนไปไม่ได้นอกจาก Black Myth Wukong ซึ่งทางช่องเล็กๆของเราเนี่ยก็มีโอกาสร่วมเป็นสักขีพยานกับเขาด้วย เป็นเวลาร่วมทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ชั่วโมงในการเล่น จบทั้งฉากปกติ จบทั้งฉากสมบูรณ์นะครับ ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วที่จะมารีวิวกึ่งความรู้สึกหลังเล่นให้กับเพื่อนๆได้รู้กันว่าตัวเกมนี้มันเป็นยังไง สวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับผม BADZNEW หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะครับ ก่อนจะไปเริ่มฟังเนื้อหากัน ผมต้องขอรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ส้มโอทำคลิปดีๆในช่องนี้กันต่อไป ถ้าเกิดว่าพวกคุณพร้อมกันแล้วก็ let's go ผมต้องขอพูดตรงๆเลยนะครับ ตั้งแต่วินาทีแรกเลยที่เห็น trailer เกมนี้เนี่ย คือในหัวผมไม่ได้มีความคิดว่ามันเป็นเกมจริงๆ หรืออะไรเลย แต่ผมรู้สึกแบบว่า เอ้ย เอาเงินกูไปเลยได้ป่ะ แล้วขอเล่นเลยได้ไหม มันขนาดนั้นเลยครับ คือแบบ <laughs> คือผมโคตร hype เลยนะ hype มากๆ ตัวเกมนี้ถูกพัฒนาโดยทีมงานชาวจีนนะครับ เกม Cyan และผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับ ว่าเกมนี้แหละจะเป็นใบเบิกทาง เป็นตำนานให้ dev ชาวจีนเนี่ยเดินตามรอยได้อย่างเต็มภาคภูมิ เดบิวต์ออกมาได้ดีครับ ขอแสดงความยินดีกับพวกคุณด้วยเกม Cyan ปรบมือ เรามาพูดถึง story กันบ้างนะครับ ไทม์ไลน์ของเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากเรื่องของไซอิ๋วไปแล้ว ก็คืออัญเชิญพระไตรปิฎกไปเรียบร้อยแล้ว เนื้อของพระถังซัมจั๋งเนี่ยจบไปหมดแล้วนะครับ แล้วดูเหมือนกับว่าซุนวูคองหรือว่าซุนหงอคงของเรานั้นจะไปมีเรื่องกับกองทัพสวรรค์ซึ่งนำโดยเทพสามตา แล้วฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปก็คือซุนวูคองของเรานั่นเอง และเรื่องราวเนี่ยตำนานของซุนวูคองก็จบไปแต่เพียงเท่านั้น ผ่านมาหลายร้อยปีนะครับ ตามเรื่องราวที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น เชื่อกันว่าก่อนหน้าที่ซุนวูคองจะกลายเป็นหิน จะตายก็ไม่ตาย จะเกิดใหม่ก็ไม่ได้เกิดใหม่ เขาได้ทำการแยกกระจายเศษเสี้ยววิญญาณของตัวเองออกมาเป็นหกส่วน ตามความเชื่อถ้าเกิดว่ารวบรวมกลับมาได้ทั้งหกส่วนนี้นะ ซุนวูคองจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งครับและนั่นก็คือหน้าที่และจุดมุ่งหมายของเรา The Destined One หรือว่าผู้ถูกชะตาลิขิตเลือก ที่จะต้องออกตามหาและคืนชีพให้กับซุนวูคองของเรานั่นเอง อันนี้ก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ Gameplay จะเป็น action อาร์ พี จี Role Play เล่นไปตามเนื้อเรื่องแต่ละ chapter จะมี biome หรือบรรยากาศที่แตกต่างกัน ตัวด่านนั้นพูดตรงๆเลยนะครับ คือความยาวต่างกันอย่าง chapter หนึ่งจะไม่ยาวมาก พอเข้าไปสู่ช่วง chapter ที่สองและสามเท่านั้นแหละ โอ้โห ว่าละทำไมเกมมันตั้งร้อยกว่ากิกะไบต์อะนะครับ คือ map มันใหญ่มาก สำรวจเต็มๆ ครบๆเนี่ย น่าจะด่านละ แปดถึงเก้า ชั่วโมงเลย ในส่วนของ สองกับสามนะครับไหนจะ quest เสริมอีก แต่ละ quest เสริมเนี่ยออกแบบมาเหมือนเกมแนว Souls หรือว่า Elden Ring เลยต้องบอกก่อนนะครับ ว่าต้องอ่านว่า เอ็น พี ซี เนี่ยมันพูดว่าอะไร ถึงจะพอตามมันไปถูก หรือ item ที่ได้มาชิ้นเนี้ยมันเขียน description ว่าอะไร ให้เอาไปให้ใคร มันจะไม่บอกตรงๆ มันต้องไปคลำๆอีกทีนึง แต่ของรางวัลเนี่ยคุ้มแน่นอนเรียกว่าเกมนี้ให้รางวัลกับคนที่สำรวจและช่างสังเกตมากๆ เพราะฉะนั้นสำรวจกันเยอะๆนะครับ ต่อมาเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือระบบ combat ของเกมทำออกมาได้ดีมากๆครับ ต้องขอชมเลยว่ามันเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้ผมเนี่ยติดเกมเกมนี้ การออกท่าทาง การฟาดพลอง ความสะใจเวลาเรา dodge หลบ การโจมตี แล้วก็เวลาที่เกจโฟกัสเนี่ยมันเต็ม แล้วเราชาร์จกระบองตีทุ่มเทโฟกัสทั้งหมดลงไป มันสะใจจริงๆครับ ที่เราได้เห็นบอสมันหน้าหงายหรืออะไรเงี้ยมันสะใจมากๆ ไหนจะตัวบอสของเกม ทั้งบอสหลัก บอส optional บอสลับ นี่ก็สุดยอดมากๆครับ มีอยู่เกือบทุกจุด บางทีเนี่ยเราเก็บเห็ดขึ้นมา ไอ้บ้าเอ้ย เห็ดนั้นกลายเป็นบอสขึ้นมา บางทีเดินไปเดินมาเห็นหินแปลกๆ ด้วยความสงสัยก็เลยลองตีหินนั้นดู กลายเป็นบอสออกมาอีกตัวหนึ่งอีก แหม ไม่ได้พักกันเลยนะครับผู้เล่น คนทำเกมก็ไม่ได้ขี้เกียจด้วยนะ ผมต้องบอกเลย ไม่มีการย้อมแมวบอสเลย แต่ละตัวเนี่ยมี pattern การโจมตีของตัวเอง การสู้บอสแต่ละตัวเลยให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันหมดทุกตัวเลยครับ แล้วก็ตัวเกมนั้นไม่ใช่ Soulslike อย่างที่ผมเคยบอกกันไว้นะครับ ไม่ต้องไปวิ่งเก็บศพเวลาที่เราตาย ถ้าเราฆ่าศัตรูได้ เอ็กซ์ พี เข้าตัวเลยทันที ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องของ gameplay เราไปต่อกันที่เรื่องของ progression กันบ้าง เริ่มแรกมาเลยนะครับ ตัวเอกของเราจะไม่ได้มีวิชาอะไรมาก ก็แค่ลิงถือพองที่เป็นใบ้เฉยๆ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ตามเนื้อเรื่องครับ เราจะได้อะไรใหม่ๆ มาช่วยให้การเล่นเนี่ยมันสนุกขึ้น เป็นเวทใหม่ๆ การแปลงร่าง การ summon spirit อะไรจำพวกนี้ ส่วนค่าประสบการณ์ที่ได้มาเมื่อครบเวลมันจะกลายมาเป็น spark หรือว่า skill point นั่นเอง ให้เราเอาไปอัพความสามารถของตัวเรา ซึ่งก็มีหลายสายมากๆ แล้วแต่เลยว่าพวกคุณอยากจะเล่นแบบไหนกัน ถ้าอัพไปแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ เอ๊ะอยากจะกลับไปแบบทางอื่นลองสายอื่นดู ก็ให้กลับไปที่ศาลเจ้าครับ ไป respec ใหม่ได้ มันไม่เสียค่าใช้จ่ายหรือไม่เสียคอร์สอะไรเลยในการรีแต่ละครั้งนะครับ แต่ที่ผมอยากจะให้โน้ตไว้นิดนึงก็คือว่าในเรื่องของตัวเวทมนต์บางเวทหรือว่าการแปลงร่างบางตัวเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนเส้นทางหลักของเรา มันไปอยู่ตาม quest เสริมหรือว่าเส้นทางรอง เส้นทางที่แบบว่าเราต้องวิ่งสำรวจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องสำรวจกันเยอะหน่อย ยังไงก็สู้ๆกันนะครับทุกคน กราฟิก ผมเล่นบน PlayStation ไฟว์ นะครับ ภาพที่ได้ก็ได้แค่ ทู เค เท่านั้น แต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับความงดงามของเกมนี้เลย มันสวยจริงๆครับ ในรอบปีที่ผ่านมานี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งงานศิลป์ชิ้นเอกเลย ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดฉาก หรือการออกแบบบอส บรรยากาศรอบๆข้าง และก็มอนข้างทาง คือสวยงามมากๆ น่าภูมิใจแทนชาวจีนมากๆครับ สุดยอดมากๆเลยพวกนาย พูดถึงเรื่องเสียงกันบ้างครับ เป็นเรื่องสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าสู่บทสรุปกันนะครับ มาถึงตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ย ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันนะครับ เพื่อช่องเล็กๆของเราจะได้เติบโตไปในอนาคตข้างหน้า ขอบคุณมากๆครับ มาเรามาพูดถึงเรื่อง sound กัน ในเรื่องของ sound อันนี้มันก็จะเหมือนกับกราฟิกเลยนะครับ คือทำออกมาได้แบบว่ากลมกล่อมมากๆในแต่ละช่วง คือที่ผมชอบเป็นพิเศษก็น่าจะเป็นเสียงในเรื่องของเวลาที่เราเข้าสู่โหมด combat คือตีกับบอสหรือว่าเพลงที่ขึ้นระหว่างที่สู้กับบอสอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาคัดสรรเพลงออกมาได้เหมาะกับสถานการณ์ดี หรือจะเป็นเพลงมิวสิกวิดีโอที่แบบว่าแบบในช่วง cutscene ตอนจบ chapter หรืออะไรอย่างงี้นะครับ และใครที่อยากจะฟังซ้ำเนี่ยตัวเกมก็อยู่ที่หน้า title menu เนี่ยจะมี Music Library หรือ Music Video Library เนี่ยให้เข้าไปรับชมกันได้อีกทีหนึ่ง ตัวเรื่องของ sound ไม่มีอะไรให้ติเลยนะครับ ออกมาดีมากๆ ก็ทำให้ผมขนลุกด้วยบางทีนะครับ มันจะมีฉากที่แบบเป็น เอ็น พี ซี ออกมาเล่น มันจะเหมือนกีตาร์แต่มันเป็นกีตาร์ของชาวจีนมั้งครับ น่าจะเป็นกีตาร์โบราณหรืออะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้นะ ว่าเขาเรียกกีตาร์ตัวนี้ว่าอะไรอะแต่ว่ามันมันเหมือนจริงๆ ยังไงใครมีข้อมูลก็มาทิ้งกันไว้นะครับ ที่มันจะมีไอ้ตัว Headless นะครับ ออกมาเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงจีนนะโอ้โหขนลุกฟู่เลยตอนนั้นนะครับ คือแบบทำดีมาก ในเรื่องของ sound นะครับผม เรามาสรุปกันนะครับ Black Myth Wukong ถือว่าเป็นเกียรติยศของชาวจีนที่ออกมาได้อย่างสมภาคภูมิครับ แล้วก็เป็นเกมที่ดีมากๆของปีนี้อีกหนึ่งเกมสำหรับผมนะครับ ง่ายๆเลย จี โอ ที วาย ของปีนี้ยังไงเกมนี้ต้องเข้าแน่นอนนะครับ เจอกันครับในงาน Game of the Year แน่นอน แต่ที่ผมอวยมาทั้งหมดเนี่ยคือผมเหมือนผมอวยเนาะรู้สึกว่าเหมือนเราจะอวยเยอะ แต่มันก็ยังมีจุดที่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังต้องปรับอีกนิดนึงนะครับ ผมเล่นมา PlayStation ห้า อย่างที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ มันจะมีปัญหาครับก็คือว่า Input lag ถ้าเกิดหลายๆคนไม่ทราบเนี่ย คือ Input lag เนี่ยก็คือมันจะเป็นค่าของประสาทสัมผัสของเกมกับตัวเราเองเนี่ยครับ ที่แบบเวลาเรากดโจมตีแล้วมันโจมตีเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย บางเกมอะ Input lag แย่ๆ อย่างเกมเนี้ยผมบอกเลยว่า Input lag เนี่ยมันแย่ครับ เพราะว่าบางทีผมกดแบบผมจะกดเติมเลือด หรือผมจะกดท่าที่แบบ summon ศัตรูที่ต้องกด แอล สอง กับ อาร์ สอง มันกดไม่ติดครับ หรือเวลาเรากด dodge เนี่ยตัวผมเองอะเล่นเกมมาเยอะไอ้พวกเกมที่แบบว่าเกม Soulslike หรืออะไรอย่างงี้ก็เล่นมาเยอะมากๆ หรือแบบที่แบบเกมมัน dodge หรือแบบเอาง่ายๆคือผมเล่นเกมมาเยอะ ผมรู้สึกได้เลยว่าการ dodge มันช้ากว่าการกดของผม ซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับว่าผมคิดไปเองไหม ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ ก็คือว่า Black Myth Wukong เนี่ย ในส่วนของ ps5 Optimization เนี่ยมันมีปัญหาครับ Input lag มันมากเยอะกว่าผิดปกติอีค่า Input lag เนี่ยในทีวีของผมเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ ผมก็จะเลือกเป็นทีวีที่ค่า Input lag มันน้อยๆเข้าไว้ เพราะว่ายิ่งน้อยมันก็ยิ่งตอบสนองกับเราได้ดี คราวนี้สิ่งที่ผมขอให้ทางทีม Cyan แก้ไขก็น่าจะเป็นเรื่องของ Optimization ครับ คิดว่าถ้าเกิดว่าแก้ตรงนี้ไปได้เกมมันจะสนุกกว่านี้เยอะเลย เราคงไม่อยากจะสู้กับบอสและเราต้องมาแพ้ เพราะว่า Input lag เราเนี่ยมันสูงหรอก เอาจริงๆไหมล่ะทุกคน แล้วก็อีกเรื่องนึงเลยนะครับ เนื่องจากว่าเกมเนี่ยมันเป็น linear ใช่ มันเป็น linear มันเป็นเส้นตรงนะใช่ครับ แต่หลังจาก chapter หนึ่งไปอ่ะเข้าสู่ chapter สอง สาม ทางแยกมันเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งผมอยากให้เขาใส่ map เข้ามา ถ้าเกิดมาว่ามันมี map มันก็คงจะดูได้ง่ายกว่านี้ว่าตรงนี้เราไปมาแล้ว เราสามารถที่จะ mark ได้แล้วแบบมี notification เล็กๆ บนหน้าจอหรือเป็น ยู ไอ เล็กๆ บนหน้าจอก็ได้ให้บอกว่าเราจะไปทางนั้นหรืออะไรเงี้ย เราจะได้รู้ว่าตรงนั้นนะเราอยากรู้ว่ามันคืออะไร เราจะได้ไปได้อะไรอย่างงี้นะครับ สรุปแล้วเนี่ยผมขอให้เกม Black Myth Wukong ไปทั้งหมด เก้า เต็ม สิบ นะครับ หักในเรื่องของ Optimization ไป เพราะว่าต่อให้มี map ผมก็คิดว่าผมก็หลงทางอยู่ดีตามสไตล์ของผมนะครับ อีกเรื่องสุดท้ายที่อยากจะฝากกันก็คือว่าตอนนี้ผมกำลังเริ่มเล่น New Cycle หรือว่า New Game Plus นั่นเองนะครับ ตัวเกมยังมีเซอร์ไพรส์ซ่อนคุณไว้อีกนะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังดำเนินเล่น New Game Plus ก็คือเล่นตัวเกมในรอบที่สองอยู่ ก็เจอสิ่งใหม่ๆมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาทำคลิปแชร์กันอีกทีโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเนื้อหาทั้งหมด หวังว่าทุกคนจะชอบเนื้อหาแบบนี้กัน ยังไงเจอกับผม BADZNEW ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ